เราจะขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้มีคำหยาบคาย และเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำซึ่งเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าเด็กคนหนึ่งนะคะมาแบนและมาด่าเพื่อนเจ๊ก่อนนะคะ แล้วเขาก็อ้างว่าเขามี YouTube แล้วจะเอาเจ๊ไปลง YouTube เขาค่ะ แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็โดนเขาด่าเช่นกันค่ะ ไปรับชมเหตุการณ์กันค่ะ
ซึ่งเจ๊เลยได้บอกเขาไปว่าเจ๊ก็จะเอาเขาไปลง YouTube เหมือนกันค่ะ ทุกคนลองดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ ที่ทุกคนนะคะเห็นในคลิปวิดีโอนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนเริ่มด่าก่อนซึ่งเจนะคะก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์ก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยค่ะ